สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่และคุณปู่คุณย่าทุกท่านครับ เคยคิดไหมครับว่าอะโวคาโดดีต่อสุขภาพเสมอ แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ การทานผิดวิธี อาจกำลังทำลายตับและหัวใจของท่านอย่างเงียบๆในฐานะหมอ ผมเคยเห็นผู้ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล เพียงเพราะความเข้าใจผิดนี้มาแล้ว วันนี้ผมจะมาเผย สิบ ข้อผิดพลาดที่ท่านต้องหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งที่อันตรายที่สุด ก่อนเราจะเริ่มใครทานอะโวคาโดเป็นประจำ ช่วยพิมพ์คำว่าชอบให้ผมทราบหน่อยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ สิบ การทานอะโวคาโดมากเกินไป ข้อผิดพลาดที่ สิบ คือการทานในปริมาณที่มากเกินพอดี ในยุคนี้อะโวคาโดเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของคนรักสุขภาพครับ เราเห็นมันอยู่ในสลัดผักบนขนมปังปิ้ง หรือแม้แต่ในเมนูเครื่องดื่มปั่นตามห้างสรรพสินค้า หมอก็บอกว่าดี ลูกหลานก็แนะนำ แต่กับดักมันอยู่ตรงนี้ครับ เพียงเพราะว่ามันเป็นของดี ไม่ได้แปลว่าทานเยอะเท่าไหร่ก็ได้ และจะปลอดภัย โดยเฉพาะกับวัยเลขหกของเรา ลองจินตนาการตามผมนะครับ อะโวคาโดลูก ขนาดกลางหนึ่งลูก ให้พลังงานสูงถึง สองร้อยสี่สิบ แคลอรี่ และมีไขมันประมาณ ยี่สิบสอง กรัม แน่นอนครับว่ามันคือไขมันดีที่ช่วยบำรุงหัวใจ แต่เมื่อท่านเริ่มทานวันละ สองถึงสาม ลูก ไขมันดีเหล่านี้จะเริ่มให้โทษแทนคุณครับ แทนที่มันจะช่วยปกป้องหัวใจ มันกลับจะเริ่มสร้างภาระหนักให้กับตับของท่าน และทำให้สมดุลของคอเลสเตอรอลในเลือดปั่นป่วน งานวิจัยจากสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา เปิดเผยตัวเลขที่น่าตกใจครับว่า คนที่ทานอะโวคาโด สาม ลูกขึ้นไปต่อวัน กลับมีระดับคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือดสูงขึ้น ผมขอยกตัวอย่างเรื่องจริงของคุณสมชาย คนไข้วัย สี่สิบเก้า ปีครับ คุณสมชายตั้งใจจะดูแลสุขภาพด้วยการทานอาหารคลีน เขาจึงทานอะโวคาโดทุกมื้อเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน ผลปรากฏว่าเขาเกิดอาการปวดท้องรุนแรง จนต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล คุณหมอวินิจฉัยว่าเขาเป็นตับอ่อนอักเสบ ซึ่งสาเหตุมาจากการที่ร่างกายรับภาระไขมันมากเกินไปจากอะโวคาโดนั่นเอง สำหรับผู้สูงอายุ แคลอรี่ส่วนเกินเหล่านี้จะเปลี่ยนไปเป็นไขมันหน้าท้อง สร้างความเครียดให้ตับ และนำไปสู่เบาหวานได้ครับ ทางออกคือความพอดีครับ ทานแค่วันละหนึ่งลูกหรือครึ่งลูกก็เพียงพอแล้วครับ เคล็ดลับคือการจับคู่ครับ ลองทานครึ่งลูกพร้อมกับขนมปังโฮลวีตตอนเช้า แล้วเติมโปรตีนผักหลากสีเข้าไป จำไว้นะครับว่าอาหารที่ดีที่สุดก็กลายเป็นยาพิษได้ ถ้าเราละเลยเรื่องปริมาณครับ ข้อผิดพลาดที่ เก้า การทานอะโวคาโดก่อนเข้านอน มาต่อกันที่ข้อผิดพลาดที่ เก้า การทานอะโวคาโดผิดเวลา โดยเฉพาะช่วงก่อนเข้านอนครับสำหรับหลายท่านช่วงค่ำเป็นเวลาผ่อนคลาย นั่งดูละครหลังข่าว แล้วก็ทานอะโวคาโดสักหน่อย ท่านอาจคิดว่ามันเบาท้องและดีต่อสุขภาพ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่คือ การทานอะโวคาโดใกล้เวลานอนเกินไป สามารถทำลายคุณภาพการนอนหลับ และทำร้ายระบบย่อยอาหารของท่านได้อย่างเงียบเชียบ เพราะอะโวคาโดเป็นอาหารที่มีไขมันหนาแน่นครับ ต่างจากข้าวต้มหรือแป้งที่ย่อยง่าย ไขมันในอะโวคาโดต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการย่อยสลาย ถ้าท่านทานมันเข้าไปภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง ก่อนหัวถึงหมอน ท่านกำลังบังคับให้กระเพาะอาหารทำงานล่วงเวลา ในขณะที่มันควรจะได้พักผ่อน ผลที่ตามมาคือ อาการแน่นท้องหรือกรดไหลย้อนกลางดึกครับ มูลนิธิการนอนหลับแห่งชาติสหรัฐอเมริกา พบว่าคนที่ทานอาหารที่มีไขมันก่อนนอน มีแนวโน้มที่จะตื่นขึ้นมากลางดึกมากกว่าปกติถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ ที่คลินิกแห่งหนึ่ง มีคุณลุงชื่อคุณประสิทธิ์อายุ ห้าสิบสอง ปี มาหาหมอด้วยอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง หมอซักประวัติจนพบว่า คุณลุงชอบทานอะโวคาโดแหนม กับเนื้อสัตว์เป็นมื้อเย็นทุกวัน เมื่อคุณลุงประสิทธิ์ลองตัดเมนูอะโวคาโดมื้อดึกออกไป อาการกรดไหลย้อนหายไป และการนอนหลับของแกก็กลับมาเป็นปกติครับ ดังนั้นเพื่อให้ได้ประโยชน์โดยไม่ทำลายการพักผ่อน ให้ทานอะโวคาโดในมื้อเที่ยง หรือมื้อเย็นแต่หัววันครับ พยายามเลี่ยงการทานในช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอน และถ้าท่านรู้สึกหิวตอนดึกจริงๆ ให้เปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตซอสธรรมชาติถ้วยเล็กๆ หรือจิบชาสมุนไพรอุ่นๆแทนครับ ข้อผิดพลาดที่ แปด การทานคู่กับอาหารที่ไม่มีไขมันเลย และข้อผิดพลาดที่ แปด คือการจับคู่อะโวคาโดกับผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีไขมัน หรือที่เรียกว่า fat free ครับ ผู้สูงอายุหลายท่านกลัวอ้วน จึงเลือกทานอะโวคาโดคู่กับนมเปรี้ยว หรือโยเกิร์ตที่สกัดไขมันออกจนเกลี้ยง ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง การจับคู่แบบนี้อาจให้ผลตรงกันข้ามครับ เพราะอะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน E และวิตามิน K ซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันเท่านั้น ร่างกายจะไม่สามารถดูดซึมวิตามินเหล่านี้ได้เลย หากขาดไขมันในมื้ออาหารไปช่วยนำทาง การศึกษาจากวิทยาลัยสาธารณสุขฮาร์วาร์ดพบว่าผู้ที่ทานอาหารแบบตัดไขมันทิ้งเป็นเวลานาน จะเกิดภาวะขาดวิตามิน ทำให้ตาพร่ามัว ผิวแห้งกร้าน และผมร่วง ลองมาดูเรื่องใกล้ตัวของคุณมาลี หญิงวัย สี่สิบเอ็ด ปีเธอ มีอาการเหนื่อยตลอดเวลา เล็บเปราะหักง่าย และผมร่วงเป็นกำมือ หลังจากตรวจสอบอาหารการกิน พบว่าเธอทานอะโวคาโดทุกวัน แต่ผสมลงในโยเกิร์ตสูตรไร้ไขมันเสมอ ผลก็คือร่างกายขาดวิตามินอย่างรุนแรง พอคุณหมอให้เธอเติมไขมันดีกลับเข้าไปเล็กน้อย อาการของเธอก็ดีขึ้นภายใน สอง เดือนครับ ดังนั้นอย่ากลัวไขมันดีครับ จงใช้มันอย่างชาญฉลาด ถ้าท่านจะทานอะโวคาโดกับโยเกิร์ต ลองเหยาะน้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อย หรือโรยถั่ววอลนัทลงไปสักช้อน การเติมสิ่งเล็กๆเหล่านี้จะช่วยปลดล็อกวิตามินในอะโวคาโดให้ร่างกายนำไปใช้ได้จริงครับ ก่อนที่ผมจะไปต่อ ผมอยากถามทุกท่านครับว่า จากเรื่องราวของคุณสมชาย คุณประสิทธิ์ และคุณมาลี มีใครรู้สึกคุ้นๆหรือเคยมีอาการคล้ายๆกันบ้างไหมครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ช่วยพิมพ์คำว่าแข็งแรงลงในคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทราบหน่อยนะครับ เอาละครับ เราไปต่อกันที่ข้อถัดไปกันเลย ข้อผิดพลาดที่ เจ็ด การทานอะโวคาโดที่ยังไม่สุกดี ข้อผิดพลาดที่ เจ็ด คือความใจร้อนครับ หลายครั้งที่เราไปจ่ายตลาด แล้วได้อะโวคาโดที่ยังแข็งโป๊กกลับบ้าน ด้วยความที่อยากทาน หรือบางครั้งด้วยความเสียดาย เราก็ฝืนปอกเปลือกทาน ทั้งที่เนื้อมันยังแข็งและมีรสฟาด ท่านอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่ผลไม้ รสชาติอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่คงไม่ทำลายร่างกาย แต่ความจริงแล้วอะโวคาโดดิบเปรียบเสมือนยาพิษอ่อนๆสำหรับระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุครับ ในอะโวคาโดดิบจะมีสารประกอบชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแทนนิน สารตัวนี้แหละครับที่ทำให้เกิดรสฟาดและความรู้สึกสากลิ้น สำหรับคนหนุ่มสาวร่างกายอาจจะกำจัดมันได้สบายมาก แต่เมื่อเราอายุเกิน หกสิบ ปี น้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเราเจือจางลง และการบีบตัวของลำไส้ก็ช้าลงครับ เมื่อเจ้าสารแทนนินนี้ลงไปถึงกระเพาะ มันจะออกฤทธิ์ระคายเคืองเยื่อบุทางเดินอาหารอย่างรุนแรง ทำให้เกิดอาการปวดเกร็งท้องคลื่นไส้และท้องอืดเหมือนอาหารไม่ย่อยครับ สมาคมทางเดินอาหารแห่งอเมริกาได้ออกรายงานในปี สองพันยี่สิบสาม ระบุว่าผู้ที่ทานอาหารที่มีแทนนินสูง มีความเสี่ยงที่จะเกิดความปั่นป่วนในระบบทางเดินอาหาร จนถึงขั้นที่มีอาการคล้ายอาหารเป็นพิษ ผมขอยกตัวอย่างคุณวิชัยครับ ชายหนุ่มอายุ สามสิบหก ปีที่แข็งแรงดี แต่ชอบทานอะโวคาโดดิบ เพราะเชื่อว่ามันกรอบอร่อยภายในไม่กี่สัปดาห์ เขาต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องบิดอย่างรุนแรง ผลตรวจยืนยันว่าลำไส้ของเขาระบมจากการถูกแทนนินกัดกร่อนครับ ลองคิดดูนะครับว่าขนาดคนหนุ่มแน่นยังทะลุได้ขนาดนี้ แล้วกับลำไส้ที่บอบบางของวัยเราจะเจ็บปวดขนาดไหน ทางออกง่ายนิดเดียวครับ คือความอดทน วิธีทดสอบความสุกที่ดีที่สุดคือ ใช้หัวแม่มือกดเบาๆที่ผิวของผล ถ้ามันยุบลงเล็กน้อยเหมือนเรากดลงบนจมูกตัวเอง แสดงว่าสุกพร้อมทานแล้วครับ แต่ถ้ามันแข็งเหมือนกดหน้าผาก แปลว่าต้องรอครับ และถ้าท่านไม่อยากรอ ผมมีเคล็ดลับจากภูมิปัญญาชาวบ้านมาฝากครับ ให้เอาอะโวคาโดดิบ ใส่ลงในถุงกระดาษสีน้ำตาลพร้อมกับกล้วยหอมสักลูก ก๊าซธรรมชาติจากกล้วย จะช่วยบ่มให้อะโวคาโดสุกไวขึ้น เนื้อจะนุ่ม หอมมัน และปลอดภัยต่อกระเพาะของท่านอย่างแน่นอนครับ ข้อผิดพลาดที่ หก การปรุงรสด้วยเกลือหรือน้ำปลามากเกินไป มาต่อกันที่ ข้อผิดพลาดที่ หก เรื่องนี้เป็นเรื่องของลิ้นและรสชาติครับ คนไทยเราทานรสจัดมาทั้งชีวิต ทานผลไม้ก็ต้องจิ้มพริกเกลือ ทานข้าวก็ต้องเหยาน้ำปลา พอมาทานอะโวคาโดหลายท่านจึงรู้สึกว่ามันจืดชืด เลยต้องราดน้ำปลาหรือโรยเกลือลงไปหนักๆ เพื่อให้ถูกปาก แต่ผมต้องขอเตือนด้วยความหวังดีครับว่า เกลือคือศัตรูเงียบที่น่ากลัวที่สุดสำหรับหัวใจในวัยชรา อะโวคาโดตามธรรมชาติมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยลดความดันโลหิต แต่ทันทีที่ท่านสาดเกลือหรือน้ำปลาลงไป ท่านกำลังทำลายประโยชน์ข้อนี้จนหมดสิ้นครับ โซเดียมในเกลือจะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำที่คอยดูดซับน้ำไว้ในกระแสเลือด ทำให้ปริมาณเลือดเพิ่มขึ้น และแรงดันในหลอดเลือดสูงขึ้นตามไปด้วย ปัญหาคือ หลอดเลือดของคนวัย หกสิบ ปีขึ้นไปไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนสายยางใหม่ๆอีกแล้วครับ แต่มันเริ่มแข็งตัวและเปราะบาง การเพิ่มแรงดันเข้าไป มาก็เหมือนการอัดน้ำแรงดันสูงใส่ท่อเก่าๆ ซึ่งเสี่ยงต่อการแตกหรือตีบตันนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมอง หรืออัมพฤกษ์อัมพาตได้ จากข้อมูลของสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา ยืนยันว่าการรับประทานโซเดียมเกิน สาม กรัมต่อวัน เพิ่มความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณสมศักดิ์ดิวัย ห้าสิบแปด ปีครับ แกมาปรึกษาผมด้วยอาการปวดตุ๊บๆที่ศีรษะทุกเช้าและรู้สึกมึนงง หมอตรวจพบว่าความดันโลหิตพุ่งสูงมากเมื่อสืบประวัติการกิน พบว่าแกชอบทานขนมปังหน้าอะโวคาโดที่ราดน้ำซีอิ๊วขาวชุ่มๆทุกเช้า พอแกหยุดพฤติกรรมนี้ ความดันของแกก็กลับมาเป็นปกติ อาการปวดหัวก็หายไป ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนวิธีปรุงครับ ลองวางขวดน้ำปลาลง แล้วหยิบมะนาวสดมาบีบแทน หรือจะใช้กระเทียมสับ พริกไทยดำ หรือพริกป่นเล็กน้อย รสเปรี้ยวและเผ็ดร้อนจากธรรมชาติ จะช่วยชูรสชาติของอะโวคาโดให้โดดเด่น โดยไม่ไปเพิ่มภาระให้ไตและหัวใจครับ จงจำไว้นะครับว่าความอร่อยปากชั่วคราวไม่คุ้มกับสุขภาพที่เสียไปครับ ข้อผิดพลาดที่ ห้า การเก็บอะโวคาโดที่ตัดแล้วไว้ที่อุณหภูมิห้อง และข้อผิดพลาดที่ ห้า นี่คือเรื่องของความปลอดภัยในครัวเรือนครับ ด้วยอากาศเมืองไทยที่ร้อนชื้น การวางอาหารทิ้งไว้ข้างนอกคือความเสี่ยงมหาศาล หลายครั้งเราทานอะโวคาโดแค่ครึ่งลูก แล้ววางอีกครึ่งหนึ่งทิ้งไว้บนเคาน์เตอร์ครัวหรือบนโต๊ะอาหาร คิดว่าเดี๋ยวตอนบ่ายค่อยมาทานต่อ หรือคิดว่าแค่ไม่กี่ชั่วโมงคงไม่บูด แต่ความประมาทนี้อาจนำท่านไปสู่ห้องฉุกเฉินได้ครับ เมื่อเนื้ออะโวคาโดสัมผัสกับอากาศ มันไม่ได้แค่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลคล้ำที่ดูไม่น่ากินเท่านั้น แต่มันกำลังกลายเป็นบ้านที่แสนสุขสบายของเชื้อแบคทีเรียตัวร้าย อย่างเช่นซาลโมเนลลาและลิสเทเรีย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าในอุณหภูมิห้องประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสแบบบ้านเรา แบคทีเรียเหล่านี้สามารถแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น สำหรับคนหนุ่มสาว อาจจะแค่ท้องเสียนิดหน่อย แต่สำหรับผู้สูงอายุที่มีภูมิคุ้มกันลดลง การติดเชื้อเหล่านี้อาจรุนแรงถึงชีวิตครับ กรณีของคุณราตรี หญิงวัย สามสิบสี่ ปี เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีครับ เธอทานอะโวคาโดที่วางลืมไว้ในครัวข้ามคืน เช้าวันต่อมา เธออาเจียนอย่างหนัก มีไข้สูง และท้องเสียรุนแรงจนต้องนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล เพราะติดเชื้อลิสเทอเรีย ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราที่เรี่ยวแรงก็น้อยลง ร่างกายจะทรุดหนักขนาดไหน กฎเหล็กเพื่อความปลอดภัยมีอยู่ข้อเดียวครับ คือกฎสองชั่วโมง หากท่านหั่นอะโวคาโดแล้วต้องรีบทานให้หมด หากทานไม่หมดให้รีบบีบน้ำมะนาวทาให้ทั่วผิวหน้าของเนื้อผลไม้ กรดในมะนาวจะช่วยเป็นเกราะป้องกันการเกิดสีคล้ำและยับยั้งแบคทีเรีย จากนั้นห่อด้วยพลาสติกให้แนบสนิทที่สุด อย่าให้อากาศเข้า แล้วรีบนำเข้าตู้เย็นทันทีครับ และถ้าหากท่านเผลอ ลืมวางทิ้งไว้นอกตู้เย็นเกินสองชั่วโมงแล้ว ขอให้ท่านตัดใจทิ้งมันไปเถอะครับ อย่าไปเสียดาย เพราะค่ารักษาพยาบาลแพงกว่าค่าผลไม้ลูกนั้นหลายพันเท่าครับ สุขภาพคือทองคำครับ ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับว่าการป้องกันไว้ก่อนย่อมดีกว่าไปนอนเจ็บที่โรงพยาบาล ถ้าท่านเห็นด้วยกับผม และสัญญาว่าจะระวังเรื่องความสะอาดและการปรุงรสให้มากขึ้น ช่วยพิมพ์คำว่าปลอดภัย ลงในคอมเมนต์ให้ผมชื่นใจหน่อยได้ไหมครับ การที่ท่านพิมพ์ลงไปเป็นเหมือนการให้สัญญากับตัวเอง ว่าจะรักและดูแลร่างกายนี้ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ เอาล่ะ เราไปดูข้อต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ข้อผิดพลาดที่ สี่ การทานคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาเริ่มกันที่ข้อผิดพลาดที่สี่ครับ เป็นการจับคู่ที่ดูเหมือนจะหรูหราทันสมัย แต่แฝงไปด้วยอันตรายที่คาดไม่ถึงในงานเลี้ยงสังสรรค์หรือมื้อค่ำ หลายท่านชอบทานยำอะโวคาโดหรือกัวคาโมเล่ เป็นกับแกล้มคู่กับการจิบไวน์หรือดื่มเบียร์เย็นๆ ท่านอาจคิดว่าไขมันดีในอะโวคาโดจะช่วยรองท้องไม่ให้เมาง่าย หรือช่วยดูดซับแอลกอฮอล์ แต่ความจริงในทางการแพทย์นั้นนี่คือการทำร้ายตับแบบคูณสองครับ ท่านต้องเข้าใจก่อนว่าทั้งแอลกอฮอล์และไขมันต้องถูกส่งไปกำจัดและเผาผลาญที่โรงงานกำจัดของเสียแห่งเดียวในร่างกาย นั่นคือตับครับ เมื่อท่านทานพร้อมกันตับจะถูกรุมเร้าจากศัตรูสองทาง มันต้องเลือกกำจัดแอลกอฮอล์ที่เป็นพิษร้ายแรงก่อน ในขณะที่ไขมันจากอะโวคาโดจะถูกพักงานไว้ และสะสมพอกพูนอยู่ที่ตับ ทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับได้รวดเร็วมาก ยิ่งไปกว่านั้น แอลกอฮอล์ยังไปขัดขวางการทำงานของตับอ่อน ทำให้เอนไซม์ที่ใช้ย่อยไขมันทำงานผิดปกติ จนเกิดการอักเสบย้อนกลับ คณะแพทยศาสตร์ฮาร์วาร์ดได้เตือนไว้ในปี สองพั พันยี่สิบสาม ว่าพฤติกรรมนี้เสี่ยงต่อโรคตับเรื้อรัง เหมือนกรณีของคุณอำนาจชายวัย สี่สิบสอง ปี ที่ชื่นชอบการทานอะโวคาโดแกล้มล้าวในวงสังสรรค์เป็นประจำ สุดท้ายเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคตับอ่อนอักเสบเรื้อรัง ที่ทำให้ปวดท้องร้าวไปถึงหลัง และทานอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นทางออกคือขอให้ท่านแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันครับ ถ้าจะดื่มสังสรรค์ให้เลือกทานกับแกล้มเบาๆ อย่างผักต้ม และเก็บอะโวคาโดไว้ทานในมื้อเช้าหรือกลางวัน เพื่อถนอมตับของท่านให้ใช้งานได้นานๆครับ ข้อผิดพลาดที่ สาม การทานอะโวคาโดที่งอมจัดจนมีจุดดำ ต่อมาคือข้อผิดพลาดที่ สาม ซึ่งเกิดจากความเสียดายของครับ ผู้สูงอายุอย่างเราเติบโตมากับการถูกสอนให้รู้คุณค่าของอาหาร เมื่อเห็นอะโวคาโดมีจุดดำหรือมีเส้นใยสีดำข้างใน เราก็มักจะใช้มีดเฉือนส่วนที่เสียทิ้งไป แล้วทานส่วนที่เหลือที่ตายังมองเห็นว่าดีอยู่ แต่ผมขอเรียนด้วยความเคารพและเป็นห่วงอย่างยิ่งว่า เชื้อราไม่ได้อยู่แค่ตรงจุดดำที่เรามองเห็นครับ จุดดำหรือเส้นดำเหล่านั้น คือสัญญาณบ่งบอกว่าเชื้อราได้เจริญเติบโตและผลิตสารพิษที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซินออกมาแล้ว สารนี้เป็นสารก่อมะเร็งที่รุนแรงมาก และมันสามารถซึมลึกไปทั่วเนื้อผลไม้ โดยที่ตาเปล่ามองไม่เห็นสำหรับคนหนุ่มสาว ตับของเขาอาจจะพอขับสารพิษนี้ไหว แต่สำหรับคนวัยเกษียณอย่างพวกเรา ประสิทธิภาพการขับพิษของตับลดลงตามวัยครับ การสะสมของอะฟลาท็อกซินเพียงเล็กน้อย แต่นานวันเข้าจะนำไปสู่ความเสี่ยง มะเร็ง ตับ และการอักเสบเรื้อรัง รายงานจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ยืนยันความสัมพันธ์นี้ครับ และเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณบุญทรง วัย ห้าสิบห้า ปี ที่ป่วยเป็นตับอักเสบโดยที่แกไม่ได้ดื่มเหล้าเลย สาเหตุเพียงเพราะแกชอบเหมาผลไม้ลดราคาที่ช้ำและมีเชื้อรามาทาน เพราะเสียดายของทางออกคือต้องใจแข็งครับ ถ้าผ่าออกมาแล้วเห็นเนื้อเป็นจุดดำหรือมีเส้นดำแทรกอยู่ ให้ทิ้งทั้งลูกครับ ให้คิดเสมอว่ายอมเสียเงินค่าผลไม้หลักสิบดีกว่าเสียเงินค่ารักษาตับหลักแสนครับ ข้อผิดพลาดที่ สอง การทานอะโวคาโดกับน้ำตาลและนมข้นหวาน ข้อผิดพลาดที่ สอง นี่เป็นเมนูยอดฮิตที่อยู่คู่ครัวไทยมานานครับอะโวคาโดร่านมข้นหวานฉ่ำๆหรือปั่นใส่น้ำตาลเยอะๆ รสชาติหวานมันคือของโปรดที่ทานแล้วชื่นใจ แต่สำหรับระบบเผาผลาญของผู้สูงอายุ นี่คือระเบิดเวลาครับ เมื่อไขมันดีจากอะโวคาโดมาเจอกับน้ำตาลทรายและนมข้น มันจะเกิดปฏิกิริยาที่เลวร้ายต่อร่างกาย ไขมันจะทำหน้าที่หน่วงการดูดซึม ทำให้น้ำตาลค้างอยู่ในกระแสเลือดนานกว่าปกติ ตับอ่อนต้องทำงานหนักสายตัวแทบขาด เพื่อผลิตอินซูลินออกมาจัดการกับระดับน้ำตาลที่สูงค้างอยู่นาน สถาบันโรคเบาหวานแห่งชาติเตือนว่า สูตรผสมไขมันบวกน้ำตาล นี้คือทางด่วนสู่โรคเบาหวานประเภทที่สอง และโรคอ้วนลงพุงที่อันตรายที่สุด คุณอุดมวัย สี่สิบหก ปี เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนครับ เขาชอบทานอะโวคาโดราดนมข้นเป็นของว่างมาตั้งแต่เด็ก เพราะเข้าใจว่ามันดีต่อสุขภาพ จนกระทั่งตรวจพบว่าเป็นเบาหวานและไขมันพอกตับทั้งที่อายุยังน้อย ถ้าท่านรักสุขภาพ ให้เปลี่ยนความหวานมาเป็นความหวานจากธรรมชาติครับ เช่น ทานคู่กับกล้วยหอม หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ หรือจะเปลี่ยนไปทานแบบคาวใส่ในสลัดแทน อย่าเปลี่ยนยาดีให้กลายเป็นขนมหวานทำลายสุขภาพเลยครับ ข้อผิดพลาดที่ หนึ่ง การทานอะโวคาโดกับไข่ดิบ และแล้วก็มาถึงข้อผิดพลาดที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นอันตรายที่สุด และผมต้องขอเตือนด้วยน้ำเสียงที่จริงจังที่สุดครับ มีความเชื่อผิดๆ หรือคำแนะนำจากกลุ่มออกกำลังกายบางกลุ่มว่าให้ปั่นไข่ดิบ ใส่ในสมูทตี้อะโวคาโด เพื่อเพิ่มกำลังวังชาและโปรตีน ผมขอย้ำตรงนี้ว่าห้ามทำเด็ดขาดครับ โดยเฉพาะในวัยของพวกเรา ไข่ดิบมีความเสี่ยงสูงมากที่จะปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียซาลโมเนลลา ปกติถ้าร่างกายแข็งแรงอาจจะแค่ท้องเสีย แต่เมื่อท่านทานคู่กับอะโวคาโดที่มีไขมันสูง ไขมันจะทำให้อาหารเคลื่อนผ่านกระเพาะช้าลง เปรียบเสมือนการเปิดห้องพักระดับ ห้า ดาว ให้เชื้อแบคทีเรียได้ฟักตัว ขยายพันธุ และโจมตีร่างกายเราได้นานขึ้น สำหรับผู้สูงอายุที่มีภูมิต้านทานต่ำ สิ่งนี้อาจนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือด ภาวะไตวาย และอันตรายถึงชีวิตได้ครับ มหาวิทยาลัยมิชิแกนได้ศึกษาพบว่าภาวะแทรกซ้อนจะรุนแรงขึ้นเมื่อเชื้อโรคมาพร้อมกับไขมัน เหมือนกรณีของคุณนบชายหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพราะติดเชื้อซาลโมเนลลาอย่างรุนแรง จากสูตรเครื่องดื่มนี้ขนาดคนหนุ่มยังทะลุหนักแล้วเราจะเอาชีวิตไปเสี่ยงทำไมครับ ทางออกนั้นง่ายนิดเดียว คือขอให้ท่านปรุงไข่ให้สุกเสมอครับ ไข่ต้ม ไข่ดาวสุก หรือไข่คนทานคู่กับอะโวคาโด คือสุดยอดอาหารที่ปลอดภัย อร่อย และมีประโยชน์ครบถ้วน อย่าเอาชีวิตในวัยเกษียณอันมีค่า ไปเสี่ยงกับความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยครับ พี่น้องครับ การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความเข้าใจที่ถูกต้อง หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นเกราะป้องกันภัยให้ทุกท่านได้นะครับ พี่น้องครับอะโวคาโดคือยาอายุวัฒนะ หากทานถูกวิธีครับ บทเรียนวันนี้สอนว่าสุขภาพดีไม่ได้มาจากปาฏิหาริย์แต่มาจากการเลือกทานอย่างใส่ใจครับ ผมขอถามหนึ่งข้อครับ วันนี้ท่านสัญญาว่าจะปรับปรุงเรื่องไหน พิมพ์บอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ท่านรัก และกดติดตามเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกัน ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุข แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ